สวัสดีค่ะ มีวิกผมตรงน่ารักน่ารักมาแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นวิกผมตรงด้านหน้า ซอยสไลด์นิดหน่อยนะคะ ความยาวก็จะประมาณ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นเลย คุมเน็ตเก็บผมแบบนี้เลยนะคะ เก็บผมจริงขึ้นไปนะคะ แล้วก็สวมวิกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผมตรงนะคะ มีหนังหัว แล้วก็หน้าม้าซีทรูนะคะ ด้านหน้าซอยสไลด์นิดหน่อยนะคะ ด้านในเป็นงานเย็บตะข่ายโปร่งอย่างดีเลยนะคะ ท้ายทอยมีสายปรับระดับให้นะคะ ใช้ตะขอสอดปรับระดับได้เลยนะคะ อ่ะ สวมได้เลยค่ะ รุ่นนี้ชื่อรุ่นรหัส สี่แปดสี่สอง นะคะ ความยาว สามสิบห้า เซนติเมตรค่ะ สีที่ใส่คือสีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาวิกผมตรงน่ารักน่ารักนะคะ ไม่ยาวจนเกินไปนะคะ สามารถรวบได้นะคะ รุ่นนี้ เส้นไหมที่ร้านเป็นเส้นไหมเกาหลีแท้นะคะ ไหมเกาหลีแท้ข้อดีคือจะมีความคล้ายคลึงกับผมจริงมากๆเลยนะคะ ไม่เงานะคะ ใส่ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็มีความนุ่มลื่นมากๆนะคะ ทนความร้อนได้ในระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ สามารถรีดได้ไดได้นะคะ นี่นะคะ สีน้ำตาลแดงโค้กนะคะ ตัวนี้ หน้าม้าตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าอยากจะปัดซ้ายหรือขวาได้เลยนะคะ หน้าม้ายาวสามารถเล็มได้นะคะ สามารถเล็มให้เข้ากับใบหน้าของเราได้เลยนะคะ ถ้าจะทำเป็นหน้าม้าก็จะฟิลประมาณนี้เนาะ รหัส สี่แปดสี่สอง นะคะ ลดราคาวันนี้นะคะ เหลือ สี่ร้อย บาทถ้วนนะคะ สี่ร้อย บาทถ้วนจัดส่งให้ฟรีนะคะ แถมเน็ตเก็บผมนะคะ หน้าม้าสามารถปัดได้นะคะ สี่ร้อย บาทถ้วนจัดส่งให้ฟรีนะคะ วิกผมงานเกรดพรีเมียมนะคะ มีความเบาสบาย สามารถรวบได้นะคะ ไม่หนักไม่ร้อนนะคะ คุณลูกค้าขา สนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยจ้า